พลพรรคนักปรุง พลัส
ทำพัฟโลวานะครับชิ้นหนึ่งประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วนะครับพลเอาปากกาเนี่ยครับวาดลงบนกระดาษไขให้เราคว่ำด้านที่มีรอยปากกาอยู่ด้านล่างนะครับจะได้ไม่ติดตัวขนมของเราครับสูตรนี้เราใช้ไข่ขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับหรือประมาณสี่ฟองขนาดเบอร์สองนั่นเองครับตีไข่ขาวด้วยหัวตีตะกร้อครับผม พอส่วนผสมเริ่มฟูนะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายป่นละเอียดนะครับลงไปทีละหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากที่ใส่หมดแล้วนะครับแนะนำว่าหยุดเครื่องเล็กน้อยนะครับ ปาดขอบเล็กน้อยเพราะอาจจะมีเศษน้ำตาลที่ติดอยู่ตามขอบครับหลังจากนั้นจึงค่อยเดินเครื่องต่อครับ เราจะรู้ว่าใช้ได้หรือยังใช้นิ้วของเราเนี่ยครับ จับส่วนผสมกันนิดนึงนะครับลองขยี้ดูนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเขาเนียนดีแล้วน้ำตาลไม่เป็นเม็ดหรือเป็นก้อนนะครับใช้ได้แล้วครับโรยแป้งข้าวโพดลงไปทั่วๆครับแป้งข้าวโพดจะช่วยให้โครงสร้างของเมอแรงหรือพัฟโลวาของเราแข็งแรงครับเช่นเดียวกับน้ำส้มสายชูครับทั่วไปจะใส่กลิ่นวานิลาวันนี้เราใส่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ตะล่อมครับผมแตะส่วนผสมเล็กน้อยนะครับที่มุมกระดาษทั้งสี่ครับ เกลี่ยส่วนผสมนะครับให้เป็นทรงกลมครับ เกลี่ยส่วนกลางให้บุ๋มเล็กน้อยนะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วปิดไฟครับปิดความร้อนเตาอบ เราจะใช้ผ้านะครับแง้มที่ประตูเตาอบไว้ครับ การพักเมอแรงในเตาอบเพื่อให้อุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆนะครับเป็นการลดความเสี่ยงในการที่เมอแรงจะแตกหรือว่ายุบตัวครับตอนนี้พลพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับพักในเตาอบแล้วก็เราออกมานะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับขนาดเราพักบนเตาอบเนี่ยก็ยังมีอาการแคร็ก แตกนิดๆนะครับถ้าเผื่อเราพักข้างนอกเนี่ยมันจะอาจจะแตกกว่านี้พัฟโลวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพลจะทำซอสแบบง่ายๆนะครับวันนี้เราใช้สตรอเบอรี่เยอะมากนะครับส่วนหนึ่งเราจะเอาไปปั่นกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็กรองเพื่อให้เป็นซอสนะครับนอกจากตัวซอสสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยวิปครีมครับวิปครีมของเราง่ายๆเลยครับตีกับไอซิ่งแค่เล็กน้อยนะครับวันนี้พลใช้วิปครีมจากเดนมาร์กวิปครีมอาร่าครับเป็นวิปครีมที่มาพร้อมกับ High Stability นะครับก็คือความคงตัวเนี่ยสูงทีเดียวครับปกติแล้วนะครับถ้าคนที่ตีวิปครีมไม่คล่องเนี่ยครับบางครั้งตีแล้วมันจะ over whip แตกแยกตัวตัวเนี้ยปัญหานั้นเกิดขึ้นยากนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกับคาวหวานเป็นวิปครีมแท้นะครับแล้วก็มีรสนมที่เป็นธรรมชาติมากทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับวิปครีมตัวนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาที่ตีขึ้นฟูเนี่ยครับนอกจากอยู่ตัวได้ดีแล้วขึ้นตัวได้มากกว่าสองเท่าด้วยครับเราจะใช้วิปครีมตัวนี้นะครับอาร่าวิปครีมที่สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวพลจะตวงออกมาเลยครับ นอกจากอร่อยแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าพัฟโลวาคือขนมที่มีหน้าตาสวยงามนะครับ เวลาที่เราทานอาหารกับที่บ้านกับครอบครัวนะครับ วางไว้เป็น centerpiece กลางโต๊ะเนี่ยครับ รับรองว่าโดดเด่นสะดุดตาแน่นอน ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ